จะกินแล้วจะนอน
ทีมสัตวแพทย์ประจำคลินิก ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า อุบลราชธานี ให้นมและตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของลูกเสือโคร่งที่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งยึดได้จากขบวนการค้าสัตว์ป่าที่จังหวัดมุกดาหาร เพื่อตรวจดูความสมบูรณ์ของลูกเสือทั้งสี่ตัว ซึ่งก่อนหน้ามีอาการอ่อนเพลียจากการเดินทางไกล และกินนมไม่ถูกสุขลักษณะ ทำให้ลูกเสือบางตัวขาดสารอาหารนางสาวคัชรินทร์ ราชสิน นายสัตวแพทย์ปฏิบัติการประจำคลินิกเล่าถึงกิจวัตรประจำวันของลูกเสือทั้งสี่ตัว ต้องได้รับการตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจอุจจาระวันละสองครั้ง เพื่อดูความผิดปกติของร่างกาย เนื่องจากวันที่ทีมสัตวแพทย์พบลูกสี่เสือ ในวันแรกมีสภาพอ่อนแรง เพราะขาดน้ำ ขาดนม จากการเดินทางทำให้ลูกเสือมีน้ำตาลในเลือดต่ำโดยลูกเสือเพศเมียชื่อเจ้าหง มีน้ำหนักเพียง สองจุดเจ็ดเก้า กรัม ซึ่งน้อยกว่าเกณฑ์ตามวัยของอายุลูกเสือ เจ้าหน้าที่จึงต้องช่วยกระตุ้นให้เจ้าหงกินนมมากขึ้น มื้อหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองร้อยสี่สิบ ซีซี แม้เจ้าหงจะครึ่งหลับครึ่งตื่น ก็ต้องป้อนนมให้กินให้หมด เพื่อให้โตทันเพื่อน ส่วนลูกเสืออีก สาม ตัวขณะนี้มีน้ำหนักเฉลี่ยกว่า สามจุดห้า กิโลกรัม ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีสมกับวัยในขณะนี้ส่วนความเป็นอยู่ของลูกเสือโคร่งทั้งสี่ตัวเลี้ยงในลักษณะปล่อยในห้องเลี้ยงทำให้มีความซุกซนเล่นหยอกล้อตามประสาสัตว์เล็ก และคาดว่าเป็นลูกเสือจากแม่เสือที่ถูกเลี้ยงมาเพราะไม่มีอาการดุร้ายมีความคุ้นเคยกับคนเลี้ยงได้เร็วสามารถดูดกินนมได้จากขวดนมอย่างคล่องแคล่วและเข้ามาหยอกล้อเล่นกับคนที่เลี้ยงเพราะเริ่มชินกลิ่นแล้วสำหรับระยะเวลาที่คลินิกต้องเลี้ยงดูลูกเสือทั้งสี่ตัวคงต้องใช้เวลาสักระยะราว หนึ่งถึงสอง เดือนจนกว่าลูกเสือจะมีเขี้ยวและสามารถกินเนื้อสัตว์ได้และต้องมีการถ่ายพยาธิให้วัคซีนตามรอบจากนั้นก็จะถูกส่งไปที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษต่อไป